สวัสดีค่ะ nangmai ไพ่ยิปซี YouTube นะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ในค่ำคืนเหงาๆนะคะ เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า ในค่ำคืนเหงาๆเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่านะ อยากพบอยากเจอนะ แต่ว่าอยู่ห่างไกลกันนะ อยากเจอมากๆ อยากเดินทางมาหา อยากได้เจอ คิดถึงแน่นอนนะคะ อยากพูดอยากคุย อยากชวนไปเที่ยว อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นด้วยกัน อยากพัฒนาความสัมพันธ์ น่าจะชวน อยากจะชวนไปเที่ยวนะ ในค่ำคืนนี้อยากจะชวนออกเดทนี่นะคะ คิดถึงอย่างแน่นอน ส่องคุณหนักมาก ส่องแล้วก็มีความสุข อยากมีความสุขกับคุณค่ะ อยากมีความรักกับคุณ อยากได้เป็นคนรักกับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ คิดถึงอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ก็อยากที่จะ พาคุณไปเที่ยว หรืออยากได้เจอกัน นะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็แบบคืออยากจะเซอร์ไพรส์ได้เจอกัน ตามงานหรือ บังเอิญได้เจอกัน อยากเจอกัน อยากเจอตัวเป็นๆนะคะ แอบรักแอบชอบ ถ้าผู้ที่ดิวกันแล้วเนี่ยคืออยากจะชวนไปเที่ยวนู่นนี่นั่น อยากจะไปฮันนีมูนหรือว่าออกเดทหรืออะไรก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ของคุณนะคะ ส่วนผู้ที่ move on ไปแล้วเนี่ยแบบคิดถึงมากๆ อยากเจอนะคะ มีความอยากเจออยากทักหา อยากพูดอยากคุยอยากถามสารทุกข์สุขดิบนั่นเองนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงอย่างแน่นอนนะ คิดถึงแล้ว เขาคิดอย่างไรกับคุณอีกนะ เขาคิดถึงคุณแน่นอน แล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณอีกนะ คิดอย่างไรอีกในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ เขาคิดอยากพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆค่ะนะคะ แต่ว่าเขาก็ ยัง ยับยั้งชั่งใจอยู่นะคะ สถานการณ์คือ ยัง ไม่ค่อย เขา อาจจะยังไม่รู้ว่าคุณ หรืออาจจะไม่เชื่อ <laughs> นะคะ ไม่เชื่อไม่มั่นใจนะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ แต่ในทุกๆครั้งที่เขาคิดแบบนี้นะคะ มันมีความรู้สึกแบบ คิดถึงคุณ มีความรู้สึกเหมือน สื่อถึงคุณได้อะไรอย่างนี้นะคะ บางทีเขาอยู่ดีๆไม่ได้คิดถึงคุณก็ รู้สึกถึงคุณกระทันหันขึ้นมา เหมือนกันเป็นการสื่อถึงวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณสื่อถึงกันได้อะไรอย่างนี้นะคะ มีการรอเวลานะคะ รอเวลาที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ตอนนี้นะ ในค่ำคืนนี้นะ เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงในเรื่องของความรัก เกี่ยวกับเรื่องของความรักรันจวนใจหรือความรักโรแมนติกนะคะ กับคุณมากๆเลยนะ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะนะ ในเมื่อคิดถึงมากขนาดนี้ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปนะจ๊ะ จะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย สถานการณ์นะ คิดถึงอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่ก็ยังไม่กล้า อู้มีการเกิดใหม่ขึ้นมา New Beginning นะ ว้าว The Healing Light นะคะ ก็คือหมายถึงว่าคุณกับเขาอาจจะ มีการ healing ตัวเอง มีการดูแลตัวเอง อยู่ในมุมของตัวเองและดีขึ้น แล้วก็จะทำให้เกิดการเกิดใหม่ในความรักใหม่ๆ หรือมีการแบบว่า ได้รักกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเนาะเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะ ก็ยังเป็นคนในความลับกันซึ่งกันและกันอยู่นะคะ เปิดเผยความสัมพันธ์อะไรยังไม่ได้ แต่น่าจะ <coughs> ได้รับรู้ ว่ารู้สึกว่าได้รักกัน รู้สึกว่ามีใจตรงกันนะคะ มีใจให้กันนะ ความสัมพันธ์ก็จะแบบว่า มันเป็นประมาณว่ามองตารู้ใจไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็รู้ว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ แต่ก็ยังพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปแบบ คนรักคู่ครองก็ยังไม่ได้นะกลับไม่ได้ไปไม่ถึง นะ แต่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น safe zone ที่ดีต่อกัน คือเลิกกันไม่ได้ ห่างกันไม่ได้ จากกันไม่ได้นะคะ แต่ก็รักกันไม่ได้อีก แง่แง่แง่มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ ในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ ในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่า I hate myself that I'm still waiting for you ฉันเกลียดตัวเองเหลือเกินที่ยังคงคอยคุณ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ หรือมันเป็นไปได้ยากมาก หรือว่าอะไรต่างๆ นานานะคะ แต่เขาก็ยังคงคอยคุณอยู่ มีการรอคอยอยู่ เขาก็เลยหงุดหงิดกับตัวเองอะนะคะI wonder what were hidden in those eyes ฉันเนี่ยสงสัยเหลือเกินว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในตาคู่นั้นน่ะ ที่แม่หมอบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจว่าคุณน่ะรู้สึก อย่างไรกับเขานะ Please come back to me โปรดกลับมาหาฉัน นะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็แบบโปรดหันมามองฉันบ้าง สนใจฉันบ้างอะไรอย่างงี้นะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่แบบดีลกันแล้วก็แบบว่าอยากเจอนะคะ มีอาการอยากเจอโปรดกลับมาหาฉัน ส่วนผู้ที่ move on ไปแล้วแบบคิดถึงมากๆ อยากได้กลับมาคืนดีกันนะ โปรดกลับมาหาฉัน Love is as beautiful as a dream when love is in your Heart เมื่อมีรักอยู่ในใจ <coughs> ชีวิตก็สวยงามดุจความฝัน แม่หมอมองว่า คือเขาก็ยังจะรักคุณอยู่นะ ในใจเขาอะมีความรักเขาก็มีความแบบมีความสุข มีความสวยงามอะไรอย่างนี้นะ I still love you even though our love for each other can be fulfilled ฉันยังคงรักคุณเสมอนะ ถึงแม้ว่าความรักของเราจะไม่สมหวังก็ตามเนี่ยมีการรอคอย มีการแบบก็ยังรักอยู่มีการอาจจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกันว่ายังรักกันอยู่นะ แต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ยังไม่สมหวัง ก็ยังรักอยู่ ถึงแม้จะไม่สมหวังก็ตาม แง่แง่แง่น่าสงสารจุง ว้าว ยิ่งไม่รู้ยิ่งทรมาน I become even more total not knowing anything เนี่ยเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรเนี่ย หรือไม่รู้ว่าอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเนี่ย ยิ่งไม่รู้เนี่ยยิ่งทรมานมากสำหรับเขาเลยนะ If I know what love is it because of you ฉันเนี่ยนะ ได้รู้จักความรักนั่นก็เพราะคุณเลยนะ เพราะว่าดูเหมือนกับเขาอะทำงานหนักมาก มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ มากๆทำแต่งานก็เลยไม่ค่อยได้รู้จักความรัก และเนี่ยเขามาพบคุณและได้รัก ได้รู้จักความรักที่แท้ true เนี่ยที่แท้จริงเนี่ยก็เพราะคุณเลย โอ้ นั่นไงนะ Just to love you and I don't want anything else ฉันน่ะขอแค่ได้รักคุณ และไม่ต้องการสิ่งใด ว้าว นะคะ ก็คือเป็นรักบริสุทธิ์ เป็นรักไร้เงื่อนไขนั่นเองนะคะ ก็จบไปนะคะใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแม่หมอขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามให้แม่หมอนะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆแม่หมอขอขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ